ค่ะ นี่เป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดของครัวลำภูรายริเวอร์ไซด์รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
ค่ะ
ราคาจานนี้น่ารักมาก แป้งบางกรอบราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
มีทั้งกุ้งทั้งหมึก
นะคะ
ครบเลย
เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ดูแป้งนะคะ บางกรอบค่ะ
มีหอยแมงภู่ด้วยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ซอสมะเขือเทศ
อุ้ย
นี่ค่ะ
เอาออกเลยเหรอ
ไปกินไปเที่ยวกับอ้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ